พี่น้องมาเบิ่งทางเข้าบ้านข่อยฮกฮก คนเพิ่นก็มาหาหนู เพิ่นก็แหวกเข้าไป แหวกเข้าไป แหวกไปทางพี้ เพิ่นก็เหยียบกกไม้ เหยียบอิหยังลงมาขวางทางข่อยย่าง เว้าให้ฟังซื่อๆดอก บ่ว่าดอก แต่ว่าสิมาเบิ่งบักบวบ รู้สึกว่ามันจะมีบักบวบอยู่ ไสน้อ โอ้ นี่ นี่ กำลังกินเลยพี่น้อง ข้างในก็มี พุ้น เห็นบ่ดอกมัน ถ้าเฮากล้าเข้าไปหานะ มันก็จะได้อยู่ นี่ก็หน่วยหนึ่งกำลังออก หน่วยใหญ่ อันนี้แอบอยู่ไม่เห็นเลย